รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รวยรวยทุกวัน ดังไปทุกที่ ปังปังทุกคลิปเป็นไปกับฉัน รวยตลอดไป ทำไม่เคยลืม ปังปังทุกครั้ง เราจะเป็นไป จากใจฉัน และจากฝันใหญ่ ปัง ไม่ว่าใครเราจะไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยดังปังทุกคลิป
รวยดังปังทุกคลิป
ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมพ่อมด TikTok ครับ
นี่คือรายการที่จะส่งเสริมให้คนไทยทุกคนนะครับมีความเป็นครีเอเตอร์นะครับเพื่อที่จะนำไปส่งเสริมสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ได้นะครับบางคนเนี่ยนะฮะทำเรื่อง hobby ทำเรื่องกิจกรรมยามว่างนะครับแต่เล่นแบบจริงจัง
ครับ
นะฮะก็เป็นได้นะฮะมันก็จะพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณได้คือถ้าเราเล่นอะไรก็ตามเล่นให้จริงจังเนี่ยนะฮะมันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับเราได้
อืม อือฮึ ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะพูดเรื่องหนึ่งว่าถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่มองหาหนทางที่จะพัฒนาตัวเองนะครับอยากจะเสริมศักยภาพตัวเองเนี่ยนะฮะ คุณก็ดูตอนนี้เนี่ยเหมาะเลยเพราะว่าสิ่งที่ผมจะสอนในวันนี้ในช่วงของผมเนี่ยในช่วงแรกนี่นะครับก็คือเรื่องของการเสริมศักยภาพตัวเองนี่แหละครับ
ครับ
ไปพบกับรวยดังปังทุกคลิปกับพี่หลามได้เลยครับ
รวยรวยทุกวัน ดังไป
keyword หนึ่งของการเสริมศักยภาพตัวเองนะฮะ
ครับ
ผม บอกกับตัวเองทุกวันว่า จงเป็นตัวคุณที่เก่งกว่าเมื่อวานอยู่เสมอ
อืม
นะฮะ
ครับ
คือเราคือเราจะตั้งเป้าหมายเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเราต้องดีกว่าเดิม
อือฮึ
ในทุกๆวัน
อืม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 
นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้สำรวจตัวเองอยู่เสมอไงว่าเอ๊ะวันนี้เราได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานไหม
ครับ
นะฮะคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
อือฮึ
คนเรามีเวลามีภารกิจมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ถ้าเราจัดเวลาได้เนี่ยแค่นี้เราก็มีศักยภาพเพิ่มขึ้นละ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วถ้าเราพยายามที่จะเป็นมากกว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยอันนี้มันคือการเสริมศักยภาพคือก่อนที่คุณจะเสริมศักยภาพได้คุณต้องมีความอยากที่จะดีกว่านี้
อืม อืม
ที่จะมีพลังมากกว่านี้หรือจะมีความรู้มากกว่านี้หรือจะมีฝีมือมากกว่านี้
อืมเช่นกันครับวันนี้การที่คุณดูรายการนี้นะครับมันเอาประสบการณ์ของพี่หลาม
ครับ
เอาประสบการณ์ของผมในการทำออนไลน์เนี่ยมาขมวดรวมในช่วงแค่สามสิบนาทีเนี้ย
ครับ
ดังนั้นนี่เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเป็นไงโยงเข้ารายการ
นี่ สุดยอดเลยนะครับเป็นพิธีการโปรโมทที่ดีมากๆ
ใช่ครับ
คนส่วนใหญ่นะครับ พอเติบโตมาในระยะหนึ่งแล้วอ่ะ อย่างเช่นเรียนจบใช่ไหมฮะ หางานทำเข้าสู่หน้าที่การงานของตัวเองเนี่ยทำงานไต่เต้าตัวเองไปจนถึงตำแหน่งในระดับหนึ่งจนคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นแล้ว
ครับ
คนเหล่านั้นเนี่ยมักจะภูมิใจในตัวเอง
ครับ
แล้วก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราสร้างมา
ครับ
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว แล้วคุณหยุดอยู่แบบนั้นเนี่ย นั่นแหละครับคือสัญญาณอันตราย
อืม หยุดการเรียนรู้
ใช่ไหมฮะเท่ากับอะไร
หยุดการเรียนรู้
เท่ากับคุณชื่นชมตัวเองแล้วว่าอุ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ เราทำถึงเราทำขนาดนี้ได้ เรามีเงินเดือนทุกวันนี้ได้ เราถือว่าเราโอเคแล้ว
อืม
นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
อืม
คุณหยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้ คุณต้องไปต่ออีกครับ
ครับ
นะฮะ วันข้างหน้าเนี่ยคุณยังมีภารกิจเพิ่มขึ้น คุณยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อือฮึ
เกิดตัวคุณเองป่วย หรือคุณมีภรรยา มีลูก มีครอบครัว
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหมด
ครับ
นะฮะ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวบอกให้เราว่าเราหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้
อืม
นะฮะ เราก็ต้องไป อยากโตขึ้นอีกนะฮะ อันดับแรกต้องเปิดใจก่อน
ปัจจัยยังไงครับ
เปิดใจยอมรับก่อนว่าเราอะแค่นี้เอง
อ๋อ
เราอะไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้สุดยอดอะไรหรอก
อืม เราคือจุดเล็กๆบนโลกใบนี้
เรามันก็ เรามันก็คือดอกบัวเล็กๆดอกหนึ่งที่ยังไม่บานด้วยซ้ำไป
ครับ
นะฮะ เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ฝึกฝนสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะฮะ
อือฮึ
วิธีง่ายๆเลยนะ อยากจะเสริมศักยภาพบางคนแบบ no idea ไงบางคนคิดไม่ออก
อือฮึ
เอ๊ะ แล้วผมจะไปทางไหนดีอะเชื่อไหมฮะ ทุกเรื่องในชีวิตคุณเนี่ยที่คุณไม่เคยทำได้มาก่อน แค่คุณไปเรียนรู้แล้วทำสิ่งนั้นได้อะทุกเรื่องมีประโยชน์หมดเลยนะ
อือฮึ
มันเสริมศักยภาพหมดเลยคำว่าศักยภาพมันคือทุกเรื่องนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เคยซักผ้าเป็นเลยอ่ะ แค่คุณไปเรียนรู้วิธีการซักผ้า แล้วคุณก็ลงมือในการซักผ้าของตัวเอง วันนี้วันรุ่งขึ้นคุณตื่นเช้ามาคุณบอกเฮ้ยเราคือคนใหม่ ซักผ้าเองได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีดผ้า
อืม
วันต่อไปจะล้างจาน
อืม
วันต่อไปจะถูพื้นบ้าน
อันนี้อันนี้ประเภทสงสัยเมียสั่ง <laughs> ผมว่าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพัฒนาศักยภาพสามีที่ดี
ใช่
เมียสั่งตลอด
นะฮะเมื่อคุณเริ่มต้นในการเรียนรู้คุณจะสนุกครับ
ครับ
นะฮะอย่างผมเองเนี่ยนะฮะเชื่อไหมผมกับ Google เนี่ยปล่อยผมไว้ทิ้งไว้กับ
อือฮึ
Google Search Google Search
ครับ
หรือ เอ ไอ สักตัวหนึ่ง Gemini ChatGPT ก็ได้
ครับ ครับ
มีเวลาให้ผมว่างๆสักวันหนึ่งให้ผมคลุกอยู่กับสิ่งนี้ผมจะได้อะไรเยอะมากเลย
อือฮึ
คือเอาแค่วิธีเก่าๆอ่ะแบบ Google อ่ะเดี๋ยวผมก็นั่งนึกละนะฮะผมเปิดโซเชียลไปเฮ้ยเจอเรื่องนี้ว่ะผมไป
ครับ
search search แล้วเฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะ
อืม
ว่าสิ่งนี้มันจุดเริ่มต้นมาเป็นแบบนี้พอเรารู้อะไรเยอะขึ้นเนี่ยเราจะสนุกกับการเรียนรู้
จริง
นะฮะยิ่งเพิ่มความรู้มากขึ้นคุณก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีความเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น ยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มมันก็ยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยมันโตขึ้น
ผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของการทำให้เราเป็นคนที่มี creative thinking นะ
ถูกครับ
เรื่องการรับรู้ตรงนั้นตรงนี้ต่าง
อ่าการมีความรู้รอบตัวเยอะๆเนี่ยนะฮะมันทำให้คุณเวลาจะคิดอะไรเนี่ยคุณก็หยิบจับสิ่งที่คุณเพิ่งรู้มาเนี่ยเอามาผูกได้
ๆอืม อืม
หรือเอาสิ่งที่คุณเพิ่งรู้มาเป็นคอนเทนต์ก็ได้
ครับ
อย่างผมเองเนี่ยรู้แล้วผมไม่รู้คนเดียวนะ
ครับ
ผมก็จะบอกต่อเลยทันทีที่ผมเข้าใจเรื่องนี้ว่าอ่ะเอาง่ายๆ
อือฮึ
ผมนั่งอ่านดาวเทียมดวงนี้นะครับถูกปล่อยขึ้นไปใช้งานบนอวกาศเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นเวลาสิบห้าปีแล้ว
อือฮึ
ถึงเวลาดาวเทียมหมดอายุ
อือฮึ
คำว่าดาวเทียมหมดอายุเนี่ยมัน inspire ผมเลยนะ
มันหมดอายุด้วยเหรอ
อ่าผมก็ดาวเทียมหมดอายุแปลว่าอะไรอ่ะ ดาวเทียมหมดอายุแปลว่าดาวเทียมนั้นอ่ะมันผุพังอ่ะมันใช้งานไม่ได้แล้วเครื่องมันเสีย
อา
มันเสื่อมแล้วเหรอไม่
เออ
มันยังอยู่เพราะว่าไอ้วัสดุที่ออกแบบให้ลอยอยู่ในอวกาศได้
ครับ
มันมีความทนทานสูงมากครับ
ครับ
มันสามารถอยู่ในอวกาศได้เป็นร้อยปี
อ๋อ
แต่ดาวเทียมเนี่ยสิบห้าปีหมดอายุ
คือเขาเรียกว่า life มัน lifetime มันหมดแล้วพอแล้ว
ไม่คำว่าหมดอายุแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่าอะไรครับ
เชื้อเพลิงหมด
อ๋อ ผมเพิ่งดูโคอะไรนะของพี่พี่หลามที่บอกว่าส่ง Voyager ใช่ไหมที่ยิงออกไปเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ใกล้หมดอายุแล้วนี่มัน
ใกล้ใกล้หมดอายุแล้วเพราะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ใกล้หมดแล้วใช่ไหม เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไอตัวกัมมันตภาพรังสีอะที่เป็นนิวเคลียร์
เออ
มันผลิตไฟไม่ได้แล้วดาวเทียมทุกอันมันจะมี booster เล็กๆ
ครับ
เพื่อที่จะแต่งตำแหน่งตัวเองและคำว่าหมดอายุก็คือมันหมดเชื้อเพลิงแล้วมันไม่สามารถ
อืม
ปรับรักษาตำแหน่งตัวเองได้แล้ว
อ๋อออกนอกวงโคจรแล้ว
มันก็จะค่อยๆตกลงครับ
เข้าใจแล้ว
มันจะค่อยๆตกลงสู่โลกซึ่ง
ครับ
การคำว่าหมดอายุก็คือมันรักษาระดับตัวเองไม่ได้แล้วต้องปล่อยมันตกลงมา
อืม ผมนึกภาพออกเลย
พอเรารู้แบบนี้เราก็มาเล่าให้คนอื่นฟัง
เนี่ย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 แบบเนี้ยเห็นไหมครับ
เห็นไหมฮะกลายเป็นความรู้ขึ้นมาทันที
ไอ้ตกลงนี้รายการอะไรเอาข่าวอวกาศหรือเปล่าคะเนี่ย
อวกาศหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะนั่นนะฮะนี่คือการยกตัวอย่างว่าเมื่อคุณเรียนรู้แล้วคุณก็พัฒนาความรู้ของตัวเองขึ้นไปแล้วคุณก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับถ้าคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปนะครับจะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กชนิดใหม่เข้ามาจะมีอะไรโผล่มาก็ตามแต่นะครับ
อือฮึ
คุณจะไม่กลัวที่จะเดินเข้าไปเรียนรู้กับมัน
อืม
คนสมัยก่อนนะฮะสมัยสังเกตไหมคนคนสูงผู้สูงอายุอ่ะ
อือฮึ
โอ้ยอะไร TikTok ไม่เอา
อืม
อะไร YouTube อะไร Facebook ไม่เอา
อืม
นะฮะแล้วถ้าไม่ไหวตัวทันเนี่ยนะฮะกลับมาอีกทีนึงคุณอาจจะไม่ทันแล้ว
ไปไกลแล้ว
นะฮะแต่พอคุณเป็นคนเรียนรู้เนี่ยเฮ้ยมีโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่มาเอ้ยเลมอนเอทอะไรก็ไม่รู้
อ่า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 เข้าไปดูหน่อย
เราจะกระโดดเข้าไปหาเลยนะฮะพอเรากระโดดเข้าไปหาเนี่ยเราก็จะมีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
มันสำรวจตัวเองนะครับจะวางกำหนดไว้ทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่คุณจะสามารถทำได้สำรวจตัวเองครับว่าเราเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มขึ้นด้านไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็คิดต่อครับใช้ creative thinking คิดว่าศักยภาพที่คุณเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะคุณจะเอาไปต่อยอดอะไร
ครับ
ผมนั่งดูเพื่อนผมเนี่ยทำร้านล้างรถ
อือฮึ
นั่งขัดสีอยู่อะ
ครับ
เอ ไอ้ลูกกลิ้งอะหมุน
อ่าอ่า polish ตัวขัด
ผมนั่งดูเขาทำอยู่ทุกวันเนี่ย จนผมอยากรู้ว่าการขัดสีรถมันคืออะไรกันแน่
อ่าฮะ
คนทั่วไปจะเข้าใจว่าการขัดสีรถก็คือเอาไอ้แปรงขัดเนี่ยไปหมุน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 
อืม
ขัดไอ้ส่วนที่มันไม่เรียบออก
อ่า
ให้มันเรียบใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราขัดทุกวันสีเราก็เหลือแต่เหล็กสิครับ
เออจริง
ถูกไหมฮะ
ใช่
ทำไมเราขัดรถได้ทุกเดือนเลย
เออนั่นน่ะสิครับ
แล้วสีเราไม่เห็นบางลงเลย
เออเพราะอะไรครับ
จริงๆมันไม่ใช่การขัดนะครับ
มันคือการอะไรครับ
มันคือการปั่นให้ร้อนแล้วก็ปรับหน้าใหม่
อ๋อใช่เพราะมันรถมันจะมีแลกเกอร์
แลกเกอร์เนี่ยมันจะละลายพอเราปั่นให้มันร้อนเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะนวดแลกเกอร์ไอ้ส่วนที่เป็นรอยมันจะโดนนวด
ครับ อ่าฮะ
จนกระทั่งรอยมันหายไป
อืม
สุดท้ายเราเอา thickness มาวัดบนสีรถเรานะความหนาเท่าเดิม
อืม ไม่ได้หายไปไม่ได้หายไป
สีเราไม่ได้บางลง เพราะฉะนั้นอะไรความรู้คือขัดอย่าขัดสีรถบ่อยๆนะสีบางเป็นไปไม่ได้
บาง ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไอ้แปรงผ้าเนี่ยมันไม่สามารถจัดการกับแลกเกอร์แข็งๆที่อยู่บนผิวรถคุณได้แต่มันทำได้เพียงทำให้แลกเกอร์คุณน่ะร้อนแล้วก็นิ่มลง
อืม ถูกครับ
แค่นั้นเอง
ใช่
นะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหพอเรียนรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยคราวนี้ใครก็หลอกเราไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนพัฒนาคุณเป็นคนเรียนรู้อยู่เสมอคุณเป็นคนเก่งนะฮะคนเก่งคือคนที่แสวงหาความรู้อยู่เสมอแล้วยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรบ้าง
อือฮึ
คุณจะไม่มีคำว่ากลัวเลย
ครับ
ทุกวันนี้นะ ใครมาบอกผมนะว่า อุ๊ยกลัวจังเลยทำสิ่งนี้เดี๋ยวทำไม่ได้อะไรเงี้ยผมจะบอกว่าคำว่ากลัวมันใช้ไม่ได้
อืม อืม
มันไม่มีจริง มันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองเพื่อที่จะหาข้ออ้างให้คุณไม่ทำ
จินตนาการขึ้นมาเอง ครับ
แต่ถ้าคุณไม่กลัวนะคุณจะทำทุกอย่างในชีวิตคุณ
ครับ
แล้วคุณจะไม่มีวันหยุดเลยคุณจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้ก่อนที่คุณจะไม่มีแรงพัฒนา แหมเข้าสู่เข้าสู่พรรคการเมืองเลยไหมอะไรพัฒนาพัฒนาไม่ดีไม่ดีพอละ
คม แลนดิ้ง <laughs> โอเค
นะฮะจบช่วงแรกครับไปต่อช่วงที่สองครับรวยดังปังทุกคลิปกับพ่อมด
ครับ
TikTok ครับ
เมื่อสักครู่พี่หลามพูดเรื่องการขัดรถพี่หลามรู้ไหมผมเคยเรียนนะ
ครับ ฮะ เคยเรียนไหมฮะ
ก่อนผมจะทำช่อง TikTok เนี่ยนะครับผมเคยคิดว่าเอ้ยเราเปลี่ยนอาชีพเดี๋ยวเราไปเรียน polish คือไม่ได้เรียนล้างรถคือ
ฮะ ไปเปิดร้านล้างรถ
detailing
เอาทำ detailing เลย
อ่ะ detailing ก็คือเขาเรียกว่า polish ก็คือขัด
ครับ
ล้างรถก็คือล้างรถแต่เราเรียน detailing ก็คือเรียนเรื่องการดูแลสีผิวรถยนต์ปรับผิวปรับสภาพด้วยเดนิมด้วยขัดขนแกะ
ครับ นี่ ครับ
ที่พี่หลามพูดถูกต้องเลยครับคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้
ครับ
นะอันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เรื่องที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดเรื่องของการทำ Affiliate
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับช่วงท้ายๆแล้วเนี่ยก็อยากจะทิ้งทวนให้ซะหน่อย
ครับ ครับ
ว่าแล้วจะทำยังไงมีหลักคิดในการเลือกซื้อสินค้ายังไง
ครับ
ขออนุญาตแบบนี้นะครับ หลักคิดง่ายๆในการเลือกทำสินค้า Affiliate คือ รู้อะไรรักอะไรชอบอะไรให้ขายสิ่งนั้น
อืม
หลักง่ายๆเลยครับ
ฮะ
รู้อะไรรักอะไรชอบอะไรให้ขายสิ่งนั้น
ชอบอะไร เพราะคุณจะนำเสนอสิ่งนั้นได้ดี
ถูกการการขายแบบใช้จริง ถ้าคุณเป็นยิ่งคุณเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์
ครับ
คุณยิ่งใช้ได้จริงอ่ะอย่างอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างคุณยิ่งพูดออกมาอย่างมัน inner มันออกมาอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น
ครับ
สมมติวันนี้ครับ คุณเป็นคนรักสุขภาพ รักสวยรักงาม
ครับ
สินค้าที่คุณขายเนี่ยคุณก็ควรจะเป็นสินค้าแนวนี้
ครับ
ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ว่าคุณโอ้โหเป็นสาวสวย แต่คุณไปขายเครื่องมือช่าง
อืม
บางทีอาจจะไม่เหมาะ สมมติคุณรักสุขภาพรักความงาม
ครับ
ให้ไปขายของสไตล์ beauty
อืม
คุณจะมีคนเป็นคนช่างเลือกพิถีพิถันอ่ะให้ไปศึกษาข้อมูลทางนั้น
อ่า ใช่
ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งตัวเก่ง
โอ้
ชอบเรื่องเครื่องประดับชอบเรื่องน้ำหอม
ครับ ฮะ
ก็หาสินค้าแนวนั้นมาทำ Affiliate
นี่
ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาของใกล้ตัว
ครับ
รักอะไรชอบอะไรชำนาญอะไรให้ไปขายสิ่งนั้น
ครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่กินเก่ง
ฮะ
ชอบกินกินอร่อย มันจะมีคนประเภทหนึ่งพี่หลามที่บอกว่าแกนี่เป็นคนกินน่าอร่อยนะ
ครับ อืม
เคยผมว่าคุณผู้ชมเคย พี่หลามเคยมีเพื่อนแบบของกินด้วยกันเนี่ยทำไมมันกินน่าอร่อยจังวะมีไหมครับ
<chuckles> ท่าทางการทานของเขาอะ
เออถ้าทางการทานเสียงการตักน้ำซุป
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ โอ้โห
ฟังเสียงการกินเคี้ยวงบงับจุบจับ
แหม ดูแล้วก็น้ำลายไหล
คุณเหมาะกับการขายของกิน
อ่า
นะ
นะฮะ
แต่ถ้าอย่างเราสองคนเนี่ยเห็นหน้าเราสองคนเนี่ยจิ๊กโกไอทีกับพ่อมด TikTok เนี่ย
ฮะ
คนนึกถึงผมก็ต้องถ่ายรูป
ครับ
คนนึกถึงพี่หลามก็ต้องเป็นนักรีวิวเราต้องรีวิวได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหมาะอะไรเรารู้เรารักเราใช้อะไร
อ่า ครับ
ให้เริ่มต้นจากขายสิ่งนั้นก่อน
อืม
อย่าเริ่มด้วยเรื่องที่ไม่รู้
ครับ
เพราะถ้าเราเริ่มด้วยเรื่องที่ไม่รู้มันจะยากครับ
มันจะทำให้เราพูดแล้วมันดูไม่จริงด้วยนะ
ใช่ภาษาที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นภาษาที่ไม่ใช่คนที่ใช้ของจริงๆ
จริง
คุยกัน
ฮะ มันดูออกครับ
ถูกไหมครับ
คนดูดูออก เวลาคุณพูดมาแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เข้าใจสิ่งนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยนะ คนดูเดี๋ยวนี้ฉลาด
ถูกต้อง อย่างบางครั้งเวลาคุณอยากจะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย
นะครับ ใช่ครับ
ศัพท์ที่พูดมันก็ต้องเป็นรถยนต์
อ่า
คุณจะใช้ขายขายเครื่องสำอาง
ครับ
ศัพท์ที่ต้องพูดก็เป็นเครื่องสำอาง
ถูกต้อง
ไม่ว่าคุณจะขายอะไรในวงการไหนเนี่ยศัพท์ที่คุณพูดออกไปเนี่ยมันจะเป็นของในวงการศัพท์ในวงการเข้าใจนะครับ
ครับ ถูกต้อง ครับผม ครับ
ข้อต่อมาครับเลือกที่สินค้าเนี่ยมันตรงกับกลุ่มผู้ติดตามของคุณ
อืม
ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรา
ครับ
อย่างเราอ่ะยกตัวอย่างถ้าเราอยากทำขายของล้างรถอุปกรณ์ล้างรถเนี่ยเราก็ควรสร้างกลุ่มคนรักรถขึ้นมา
ครับ ใช่
สร้างคอนเทนต์ที่มันดึงดูดคนรักรถเข้ามาหาเรา
นี่ฮะ
เราถึงจะขายของพวกนี้ได้
ตั้งเป็นสมาคมเลย
ถ้าเอาในช่องนี้แหละ
สมาคมคนล้างรถ <laughs>
ข้อต่อมาครับ
ฮะ
เลือกสินค้าที่ตรงตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย
นี่
แน่นอนครับพอเวลายกตัวอย่างสมมติวันนี้เราเราสองคนนะมีเรื่องรถเป็นเป็นจุดเชื่อม
ครับ ครับ
สมมติคนรักรถเนี่ยเขาก็จะใส่ใจยางยังไงทำยังไงให้มันดำ
อือหือ
กระจกหน้าฝนทำยังไงให้น้ำไม่เกาะ
อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะ
รถยนต์เนี่ยผ้ายางในรถทำยังไงให้มันดำสนิท
ครับ
รถยนต์ทำยังไงให้ไม่มีกลิ่นอับตอนเวลาหน้าฝน
อืม
ถูกไหมครับขับรถลุยฝนแล้วเนี่ยทำยังไงให้ขี้โคลนมันหลุดออกง่าย
ครับ อ่า
ให้เราเนี่ยหาสินค้าที่ไปแก้ปัญหาคนดูให้ได้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ติดตามของเรานะครับและสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย
ครับผม ฮะ ครับ
สินค้านั้นต้องสร้างคอนเทนต์ได้
นี
เห็นชัดเจนว่าใช้แล้วมีความเปลี่ยนแปลง
่ ใช่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยในการพิจารณานะครับและสุดท้ายครับ
ครับ ครับ
ในการสร้างคอนเทนต์การขายนะครับ
ครับ
หนึ่งเรื่องราวต้องน่าสนใจ
อืม
เห็นภาพชัดเจนว่าใช้แล้วดีขึ้นยังไง
นี่การสาธิตการ demo ทำให้ดูแล้วเห็นผลเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีมากอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องครับสองต้องใช้วิดีโอที่มีคุณภาพต้องถ่ายต้องตัดซึ่งพวกนี้เราสอนไปหมดแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาเราพูดหมดแล้ว
ครับ อ่า ครับ
นะครับข้อที่สามคือ ต้องข้อมูลนั้นต้องเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อ
ครับผม
ช่วยในการตัดสินใจ
นี่
ข้อถัดไปคือต้องสร้างความน่าเชื่อถือ
ครับ
นะครับคุณขายอะไรเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องมีข้อมูลให้ประกอบการตัดสินใจ
ใช่
และท้ายสุดครับต้องมีการกระตุ้นหรือการปิดการขายด้วย
อื
เช่นทุกคนครับถ้าเห็นว่าดีขนาดนี้รออะไรล่ะครับกดตะกร้าเลย
ม กดตะกร้าเลย
อ่าอย่างเช่นต้องต้องนะถ้าคุณทักมาในห้านาทีนี้รับฟรีไปเลยมันต้องมีการปิดการขายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นหัวข้อที่ผมอยากฝากไว้ว่า
ฮะ นี่ ครับผม
อยากสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ลองจำหลักคิดเหล่านี้ไว้
ฮะ
ถ้าดูไม่ทันเนี่ยกลับมาจดอีกรอบหนึ่งทาง YouTube ก็ได้นะครับ
ใช่ <laughs> หลังๆเนี่ยพอทำ Affiliate เนี่ยผมผมเริ่มรู้สึกว่าเราจะมีสิ่งหนึ่งกระตุ้นเตือนอยู่ในหัวเราครับ
ครับ
เวลาเรารีวิวอะสมมุติเราไปเจอฟีเจอร์บางอย่าง
อืม
ที่มันเป็นจุดเด่นของสินค้าชิ้นนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างสมมุติแบบว่า เครื่องปรินเตอร์เครื่องพิมพ์เครื่องหนึ่ง
อืม อืม
ที่แบบว่าเครื่องพิมพ์เวลากระดาษติด คุณก็ต้องแบบเปิดฝาเครื่องขึ้นมาเอื้อมมือ
อืม หยิบ
หยิบออกมาไปโดน roller ไปโดนอะไรมือดำ
หมึกเลอะ
เบอะหมึกแล้วแล้วกระดาษฟีดทันไปก็เลอะอีกใช่ไหมฮะ
อือฮึ
มันบางทีมันเป็น pain point ไง
อืม
พอเราไปเจอฟีเจอร์ที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเป็นปรินเตอร์รุ่นนี้นะคุณเวลากระดาษติดนะคุณกดปุ่มนี้เลยเดี๋ยวมันจะคืนกระดาษกลับไปก่อนแล้วมันก็จะ
อ่า
roll กลับมาใหม่โดยที่ออกมาโดยที่คุณไม่ต้องเปิดฝาเครื่อง
ผม
พอผมพูดคำนี้นะ
ครับ
เป็นไงมันแก้ปัญหาให้ชีวิตคุณได้ใช่ไหมกดตะกร้า
อ่าถูกต้อง
คือจังหวะเวลาในการกดตะกร้าเนี่ยนะฮะมันจะเป็นจังหวะที่แบบว่า
ถูกต้อง สำคัญ
คุณกำลังนำเสนอสิ่งที่มันสุดยอดมากๆแล้วเขาจะดูแล้วเขารู้สึกประทับใจปุ๊บคุณต้องบอกให้เขากดตะกร้าแล้วมือเขาจะลั่นไปเองเลย
อือฮึ พอเขาพออย่างนี้พี่หลามตามหลักการจิตวิทยานะ
ครับ
พอมนุษย์เราตระหนักแล้วว่าอ้าวเรื่องสิ่งนี้แก้ปัญหาได้นะ
อ่า
ต้องรีบปิดเลย
ต้องรีบเลย
บางทีคุณยืดจุดนั้นไปไม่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 ทำให้คนไม่ซื้อนะ
อ่า บางคนเขินไงไปรอกดตะกร้าตอนท้ายอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ต้อง
ไม่ฮะคุณเจอจุดไหนที่มันจังหวะดีๆนะคุณบอกเลย
ชวนกดเลย
อุ้ยชอบใช่ไหมโดนใช่ไหมกดเลยอ่านะฮะไม่ต้องดูต่อแล้วรีวิวผมพูดคำนี้บ่อยมากนะไม่ต้องดูต่อแล้วซื้อเลย
ใช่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  ซื้อเลยเอาไปใช้เลย
ซื้อเลย เอาของมาตั้งที่บ้านแล้วค่อยมานั่งรีวิวดูรีวิวต่อที่เหลือ
อ่า ถูกต้องครับ
<laughs> นะฮะก็เรียกว่ามันเป็นจังหวะทองที่คุณต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เอาละช่วงของพ่อมด TikTok จบลงแล้วครับนะครับเราไปต่อสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการช่วงที่สามเรียนเลยนั่นก็คือคลิกคิด
ติดไอเดีย
ติดไอเดีย
ในโลกที่คนจำนวนมากกำลังเผชิญความเครียดจากงาน ชีวิต และการปรับตัวกับสังคมที่เปลี่ยนเร็ว โค้ชพัฒนาตนเองกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจมากขึ้น โค้ชไม่ได้เป็นเพียงที่ปรึกษา แต่คือผู้ช่วยให้ผู้คนค้นหาศักยภาพในตัวเอง และออกแบบเส้นทางชีวิตที่ต้องการ โค้ชพัฒนาตนเองสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบตัวต่อตัว แบบกลุ่ม หรือแม้กระทั่งการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ เช่นพอดแคสต์ YouTube หรือบทความ เพื่อขยายฐานผู้ติดตาม และสร้างรายได้จากหลายช่องทาง ข้อดีของอาชีพนี้ ตลาดเติบโตต่อเนื่อง คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองมากขึ้น ต้นทุนต่ำ ใช้ความรู้ ประสบการณ์ และทักษะการสื่อสาร สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้คน ขยายได้หลายทาง ทั้งการสอนคอร์สออนไลน์ หนังสือ หรือการจัดสัมมนา ตัวอย่างแนวทางการทำงาน โค้ชด้านอาชีพ ช่วยให้ผู้คนค้นหาเส้นทางการทำงานที่เหมาะสม โค้ชด้านความมั่นใจหรือทักษะการสื่อสาร สร้างพอดแคสต์หรือ YouTube ช่องให้คำแนะนำ จัดอบรมออนไลน์เรื่องการพัฒนาทักษะชีวิต ไอเดียต่อยอด ทำคอร์สออนไลน์สำเร็จรูป ขายในแพลตฟอร์มต่างๆ เขียนอีบุ๊กหรือหนังสือแนะแนว เปิดชุมชนออนไลน์ โค้ช and ผู้เรียน เพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างบริการพรีเมียมแบบสมาชิก ความเสี่ยงที่ต้องระวัง ต้องมีความน่าเชื่อถือ หากไม่มีประสบการณ์จริง อาจขาดความไว้วางใจ การแข่งขันสูง เนื่องจากมีโค้ชจำนวนมาก รายได้อาจไม่มั่นคง หากไม่มีการวางแผนต่อยอด โค้ชพัฒนาตนเอง คืออาชีพที่ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังสร้างคุณค่าให้กับสังคม หากมีความจริงใจและวางแผนสร้างแบรนด์อย่างเป็นระบบ จะสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจระยะยาวได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ
รวยดังปังทุกคลิป
รวยดังปังทุกคลิป รายการนี้ผลิตโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ETV
บ้านหลังใหญ่แห่งการเรียนรู้ฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ครับ Facebook Fanpage ETV Channel ครับ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเรามาจบการศึกษากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวยดังปังทุกคลิปในตอนต่อไปนะครับในช่วงของพี่หลามเราจะสรุปทุกอย่างที่เราสอนให้คุณเรียนรู้ในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือข้อคิดทั้งหมดที่ครีเอเตอร์ควรจะมี
ก็อย่างที่พี่หลามบอกไปนะครับเทปหน้าเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายแล้วเราจะขมวดปมทั้งหมดเลยนะครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างและจากนี้ไปเราจะเอาอะไรไปใช้เพื่อปรับปรุงช่องของเราบ้างครับ
ติดตามชมนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องฝึกฝนในความเป็น Creative Thinking คือการมีจิตใจที่เป็นกลาง
อ่าพี่หลามพูดคำนี้บ่อยมากว่าเราต้องไม่คิดเข้าข้างตัวเองมีใจที่เป็นกลาง
ถูกต้องคุณต้องไม่เข้าข้างตัวเองคุณต้องไม่คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วคุณต้องไม่คิดว่ามันมีแค่นี้นะครับคือสิ่งที่จะหยุดยั้งความคิดสร้างสรรค์คือข้อจำกัด
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำลายข้อจำกัดออกให้หมดนะครับแล้วก็ยกตัวเองเนี่ยให้เป็นกลางมากที่สุดเอาใจเขาไปใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่คนอื่นสมมุติตัวเองเป็นคนอื่นครับคือเวลาเราจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยให้เอาใจเราอะไปเป็นคนที่จะได้รับสิ่งนั้น
ใช่
คุณจะขายสินค้าคุณต้องเอาใจคุณเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไร
ใช่ การที่คุณจะเริ่มต้นทำคลิปเนี่ยมันเหมือนผมขยายความเหมือนคุณแกะสลัก สมมติคุณอยากแกะสลักแตงกวาเนี่ยเป็นดอกดอกไม้
ครับ
อยากแกะสลัก มะเขือเทศเป็นกุหลาบ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แกะครั้งแรกจะสวย
จะสวยเลย
เพราะทุกคนต่อให้คุณมีพรสวรรค์ขนาดไหนคุณไม่มีทางสวย
ครับ
นะครับ ผมบอกเลยนะครับคลิปแรกที่พี่หลามลง คลิปแรกที่ผมลง
ฮะ
มันไม่ได้สวยไม่ได้ดีตั้งแต่แรกเราไม่ได้มีคลิปไวรัลเราไม่ได้ปังตั้งแต่แรก
ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่เราทำคลิปมาผมไปย้อนดูนะครับผมทำคลิปมาประมาณหกร้อยกว่าคลิป
อืม
ในช่องพ่อมด TikTok
ครับ
ผมทำคลิปมาประมาณสามร้อยกว่าคลิปในช่องพ่อมดสอนรีวิว
ครับผม
ต้องดีขึ้นเหมือนอะไรนะอะไรเลิศนะฮะ
ฮะเล็งผลเลิศ
เล็งผลเลิศจำคำพี่หลามไว้เลยต้องคลิปเราเนี่ยดีที่สุดคือคลิปถัดไปดีกว่านี้ได้ไหม
ครับ
better than today
ครับ
รวยรวยทุกวัน ดังไปทุกที่ ปังปังทุกคลิปเต็มไปกับฉัน รวยตลอดไป ดังไม่เคยลืม ปังปังทุกครั้ง เราจะเป็นไป รวยรวยให้สุด ชีวิต ไม่ ดังทั้งบางคืนคืนไปไม่ต้องฝืน